เงียบทำไมลูก เมื่อกี้ยังเสียงดังเลยนะ ตัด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  ตัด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 ยิ้ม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  ยิ้ม แต่ดูฟันดีฟันหนูขึ้นซี่ล่างสองซี่แล้วยังปวดไม่หมดเลย เขินเหรอลูกตัดตัด เขินเหรอคะ เอาอะไรลูก
เล่นนะสิ
โชว์เท้าเหรอลูก โชว์เท้าโชว์เท้า พ่อเข้ากล้องได้ป่ะพ่อเข้ากล้องได้ป่ะ เขินเขินเขิน กิ๊ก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 สามคนสามคน สามคนสามคนหอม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 
แม่ไปกอดแต่แม่นะ
หนูอย่าพลิกตัวเฉยๆหนูพลิกตัวเฉยๆ
กอด กอดแม่นะ กอดแต่แม่นะ
เจ๊อีเจ๊อี เสื้อบังนี่เสื้อบังนี่
ฮัลโหล
ชอบชอบอะไรชอบใช่ไหมลูก จุ๊บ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 ไอ้จุ๊บจุ๊บจุ๊บพ่อด้วยจุ๊บพ่อด้วย
หันปากมาจูบเลยนะ
จุ๊บพ่อด้วยนะจุ๊บพ่อด้วยนะ จะขึ้นเหรอลูกจะขึ้นหรือยังไงลูก ไม่เอาไม่เอา ยังไม่ตัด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 ได้หรอลูก
รับได้นะ
บายบายจ้ะบายบาย
โอ้ย
บายบาย
จะเรียกมาลูกแทงอีกอะ
ลูกข่วนพ่อเหรอลูก ข่วนพ่อเหรอคะเมื่อกี้ เด็กแล้วไม่นอนเหรอคะ
ปิดไฟป่ะ
ไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวค่อยปิดเองเล่นกับลูกก่อน
กดต่อ
3 ทุ่มครึ่งแล้วลูกยังไม่นอนนะ ยังไม่นอนนะ ไม่ง่วงเหรอคะ ไม่ง่วงเหรอคะ เขินเขินเขิน เขินไปไหนจะเขินไปไหน จริง นี่ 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 ดิ้ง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  เข้ากล้อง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  ไงลูก อาจารย์จ๋าจ๋าจ๋าไปไหนไปไหน ไปไหนไปไหน ไปไหนเขินเหรอลูก เขินเหรอคะ เอาเขินเหรอลูก อาจารย์เอ๋เจอกันอีกแล้วเจอกันอีกแล้ว <laughs> มองมองมอง มองมองมองอะมองมองมองอะกิ้งไปกิ้งมากิ้งไปกิ้งมาเขินนะคะ จะไปไหนลูกไปไหนเอาอะไรลูก เรานอนกันดีกว่านะฮารุนะดึกแล้วนะคะ นะนอนกันนะ